บสวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มี สอง องค์นะครับ ฟอร์มดีนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง แล้วก็ฐานแซมวัดระฆังนะครับผมนะครับนะ พิมพ์ใหญ่นี้ฟอร์มสวยเนื้อดีนะครับ มาส่องให้ชมกันเนาะนะครับผมสมเด็จก็เอากันแค่ชอบนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ พิมพ์สวยนะครับตรงนี้นะได้ลึกนะครับผมได้ลึกได้คม เนื้อเป็นโซน แบบแก่ปูนหน่อยนะครับโซนกระดูกหน่อย แต่ก็มีความหนึกนุ่มนะครับนะปูนก็นุ่มอยู่นะนะครับนี่ นะครับ ผมส่องคร่าวๆนะยังไง เอฟ ซี ก็ต้องทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์เนาะ นะครับ ด้านข้างนะครับเห็นไหมอ่าข้างสวย นะครับมีรอยตัดรอยครูดนะครับผม เนื้อด้านข้างจัดนะครับ เนื้อจัดดีอ่า นะครับ ตรงนี้เปิดไว้ สามพัน นะครับผมนะฮะ เปิด สามพัน บาทนะครับราคานี้ผมว่าซื้อได้นะซื้อกันได้นะครับ ฟอร์มดีๆนะครับ ด้านหลังนะครับผม พิมพ์ใหญ่นี่แย่งกันนะนะครับฟอร์มส่วนมาก คนมักจะชอบพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงพิมพ์ใหญ่ฟอร์มสวยนี่แย่งกันตลอดพิมพ์อื่นนี่เป็นรองนะครับ แต่ก็ต้องซื้อมานะเป็นสีสันนะครับผม พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับเปิด สามพัน พอนะครับเบาๆเอาไปแบ่งปันกันเนาะนะครับผม อ่าองค์นี้เป็นฐานแซมวัดระฆังองค์นี้พระน่าจะโดนล้างลงชาติลงอะไรมานะในคราบแบบนี้นะผมไม่แน่ใจนะ นะครับเนี่ยแต่ผมชอบเนื้อนะ เห็นตรงนี้ไหมครับ เอฟ ซี มีเนื้อก้อนๆขาวขุ่นอยู่ตรงใบหน้านะครับผมเห็นไหมครับ ตัวจริงเนื้อดีมากเนื้อหนึกเลยนะนี่ผมยังไม่ได้ล้างนะครับ แห้งๆหนึกๆนะครับพิมพ์สวยคมดีนะฐานแซม วัดระฆังนะครับผมเนี่ย เนี่ยเหมือนเขาล้างชาติล้างอะไรออกมันจะออกแดงเรื่อยๆนะ เนื้อดีนะครับตรงนี้นะ ผมดูแล้วนะเอามาจนได้นะครับ เห็นไหมเนื้อดีเนื้อวัดระฆังเลยนะครับ เนี่ย พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับคมดีจังนะครับผม นี่ด้านข้าง เอาว่าเนื้อจัดเลยนะครับตรงนี้นะเนื้อโซนวัดระฆังนะครับ นี่เห็นไหมมีความหนึกไหม อ่าเนื้อด้านหลังหนึกเลยนะนะครับ เนี่ยเป็นคราบอย่างนี้นะครับ ขอบข้าง เนี่ย จะปริๆคล้ายๆ สไตล์วัดระฆังนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะนะครับผม เปิดเท่ากันนะครับผม สามพัน บาทนะครับฐานแซมวัดระฆัง สวยงามตามรูปนะครับพระไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เอฟ ซี คมดี ลึกคมชัดดีนะครับผมฐานแซมวัดระฆัง สามพัน บาทครับทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับผมดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้รักและทักมานะครับโอเคนะครับ เอฟ ซี ฝากติดตามกันเช่นเคยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม